สบายดีพี่น้องวัดสุขุสุคนมื้อนี้อ้นกับบ่าวเต้สิไปตลาดเด้อพี่น้องเด้อ ยืมรถเสาแก้วไปพี่น้องเพราะรถบ่าวเต้หมู่เพิ่นยืมไปทำธุระยังบ่มาเนาะพี่น้องเนาะ
เดี๋ยวนี้
ไปหาซื้อแนวกินเนี่ยพี่น้องสแปงเพิ่นก็สั่งปลาเผาสุดหนึ่ง โรตีมาให้ลูกๆเพิ่น
ฝากในเด้อคือ ผู้หนึงไปแล้วก็เลย
อือ ไอ้คิมก็โอ้ยสิออกเลขไก่บ่คิม ฮะ เออ สงสัยเมื่อวานนี่ไก่มาอีกออกเลขไก่ มื้อนี้ไก่มาอีกออกอีกมื้อนี้เอาคือบ่สตาร์ทเลย
บ่เปิดอันนั้นโอ้
คืออะไร
รถสแกลมันมีสูตรได
เออ
เออ ห่านไอ้คิมฮู้สูตรบ่เต้บ่ฮู้สูตร
โอ้ยเขาแต่งใส่อันนี้ตัดตัดเด้
ก็สิไปซื้อแม่พลอยพี่น้องเอ้ย เอฟ ซี ท่วงละโอ้ยสงสารแม่พลอยไม่กวาดน้องอ้น สิไปซื้อไม้กวาดนำพี่น้องเอ้ย ค่าค่ำ รถเราแห้งนะเฮ้ย
สบายดีจ้า
ยืมเนี่ยเด้อรถนี่เด้อ โอ้ก็บ่เต้มาฮอดตลาดเลยพี่น้อง ฮอดแล้วถ้าพี่รถก่อนพี่น้องเอ้ย รถใหม่ซ้ำ
เอาก่อนก็ได้
ว่าซื้อยังบ่เต้
ปลากระเตาอยากป่น
สิปลากระเตามาป่นปะ
ไปป่น ตำป่นเป็นเคสใส่
เลาะต่อเดี๋ยวสิโทรหาสแปงกับปลาเผาบ่มี เลาะซื้อกุ้งต่อโลเท่าไหร่กุ้งนี่ อืมเอาจะห้าสิบ เลือกเอาเลย
มาเชื่อกันไหม
เอาแนวคีบเด้
นี่คีบเหรอ
มันไม่เรียกคลิป
เอามือลดเลย
เอามือกันมา
เอามือลงดันจับลงเลย
มีอันคีบซื้อกุ้ง เอาห้าสิบพันเลือกตัวแน่นๆให้แล้วนะ
เดี๋ยวตัวเนี่ย
ซื้อสแปงเลยพี่น้องเลย
มองตัวเหลืองๆตัวแบบ นี่แบบนี้รส ไม่หอดหรือมาสิบนิดเดียวนะ
โอ้ยเว้าได้กะ
เข้า
ข่อยก็เงินเดือนออกข่อยสิซื้อให้สู่นางน้ำเพชรกิน ได้เงินเดือนก่อน มีครบหมด
ติดประตู
เนื้อไก่
ติดประตู
ฮะบ่เลือกอีกห้าสิบก็ได้
น้อยหนึ่งนะหาสิบ
เห็นว่า
กินบน
สบายดีพี่น้อง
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 กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อตำหมักแตงพี่น้องหลังจากมาแต่ตลาดกับพี่น้องเอ้ย
ชัดพี่น้องมั้ง
ไปซื้อไปพ่อ เอฟ ซี เอฟ ซี ติแม่พลอยสงสารไม้กวดน้องอ้นน้อยว่าซั่นเด้ก็ขอบมกขอบใจหลายๆไปซื้อเพิ่นปิดห้านมื้ออื่นสิไปซื้ออีกพี่น้องเอ้ยมื้ออื่นนี่
มันขำ
มื้ออื่นสิไปตลาดมื้ออื่น มื้อนี้ไปสิซื้อปลานิลมาก้อย ไปโลดผู้ใดก็หมดผู้ใดก็หมด บ่ได้ก็เลยได้ปลาทู ก็แป้ง สั่งปลาเผามันบ่มีพี่น้องเอ้ยไปบ่ทันหมด ตำบักทูเออตำบักทูว่ะปิ้งปลาทูตำหมักแตงพี่น้อง น้ำน้ำเผ็ด บ่อยากเอ้ยน้ำเผ็ดเนาะ มี เอฟ ซี แบบขอเป็น เอฟ ซี นางน้ำเผ็ดเด้อว่ะ เอฟ ซี ว่ะ
อืม
ผมต้องขอบใจหลายๆพี่น้อง บอกเป็นพี่น้องเอ้ยอยู่น้ำเพิ่นนี่เพิ่นถามหันถามนี่เว้าหันเว้านี่เด้อพี่น้องเอ้ย บอกแล้วแม่แม่เราไปว่ามึงมิดแน่วะ
มือไม้เหรอ
คนหมักเบ้าพี่น้องหมักเบ้าหมักถาม อืม
ฉันเจ้าเงาเจ้ายั่งแล้วอยู่น้ำมันน่ะพอดี
แม่นคันเงาคันยังอยู่น้ำมันน่ะพอดี
อืม บ่พาเจ้าเงามีพาเจ้าเว้าอยู่หั่นน่ะ
เขาเอาใส่เอาหันอันนี้น่ะเอาอุ่นเลย เฮาหันบ่สบายนี่กระตนกระโตเฮารู้สึกเจ็บกระตนกระโตมันแล้ว มันมาหัวใหญ่แบบเสียวไปว่ะ มันจะเป็นไข้มันว่ะ เพราะมันเอามาแล้วทำก็แล่นลิ้นตากแดด บ่ได้เฮ็ดเผ็ดบ่
อืม ใบเพชรนะ แพง ดีมาก
อากาศหนาวแล้วพี่น้องเอ้ย
หนาวหนาว
อืม ขอให้เอฟซีมาสุขทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อ
อยู่บ้านเขาให้กระเต็กเลยเออ
ให้ระมัดระวังพี่น้องหนาวแล้ว รักษาสุขภาพเด้อ เอฟ ซี มาสุขทุกคน เป็นเบิ่งคลิปอันสแปงแล้วเนาะ
อืม
เสียงสแปง
อุปญาตกูกลับมาละมาโควิดออก
ฮะ
อันยากกลับมาละ
ขออนุญาตค่ะ
โควิด เบิ่งข่าววะ
อืมเบิ่ง
เจ็ดสิบหกคนน่ะ
ลาวฮะนะ
ลองใหม่
สายพันธุ์ใหม่ดิ
ฮะ
มันแปลงกายน่ะแปลงแปลงพันธุ์ กลายพันธุ์แบบ กับมนุษย์เอาเลยโลก
อืม
ซักยาโควิดอย่าไปซักเลยนะ
ฮะ
ซักยาโควิดอย่าไปซักนะว่ะ เข็มสองเข็มสี่เข็มห้าบางคนนะ
ร้านจะหาเข็มหนึ่ง เข็มที่ชองไปไปชักนะ อักยุมหาใช่เพื่อนเนาะ
เจ็บเจ็บเนาะ
ไม่เจ็บมันนะ ร้านจะหาถ้าไม่แม่ก็ให้แม่พาไปชัก
สักเข็มสองเมื่อครับ
เข็มทำอิฐอินน้ำเผ็ด ไม่เจ็บเลยมันว่า ทำไปเจ็บเลยแม่เอ้ย
กินยานี่ เอาให้เม็ดหนึ่งนี่กลืนกับน้ำก็ล่องลงนับกับน้ำเลยพี่น้อง
มันกินง่ายอยู่แล้วนี่ มันไม่ได้แค่เบิดมันยังก็ได้กินเบิด ชักนี่ให้บอกแค่ ขับไปชักให้มันก็ให้ ความเจ็บ
นี่ซื้อสีมาตัดตีนนะครับ ซื้อเปียกนะซื้อมัน เอาใส่ลงมาวะ ดีด แรงดีแท้ดีหาไปทำดีเส้นครับ ซื้อเตาดีดก็ได้แพงกว่าหลายสิบพันบาท เตาดีดเฉพาะมัน ตีนมา
ให้อีนี่ขาวอันเดียว
เนี่ย เนี่ย
ก็จะกับน้ำซะก่อน
ไปร้ายบอกหอยแล้ว
นี่คู่ ในถ้วยนี้ มืออื่นจึงออม ผัก เขาก็ได้นะ
เอาพี่น้องคลิปนี้ก็สิได้ลาไปก่อนนะจ้าพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้อง
สบายด
สบายดีพี่น้อง
สบายีดีพี่น้อง
พี่น้องบ๊ายบาย
บาย